ตอนที่สิบสาม นึกกลับหวนคืน คำเตือน ตอนนี้อาจจะมีฉากความรุนแรง เลือด การทรมาน หดหู่สะเทือนใจ เจ๊ง บอกคำเดียวเลยว่าเจ๊ง แก้วในมือกระทบกับโต๊ะจนเกิดเสียง พลางมองไปยังสระน้ำที่นิ่งสงบ ขออนุญาตครับ คุณเมย์เรียกผมมา มีอะไรหรือเปล่าครับ ไอ้ทัศน์ที่เดินเข้ามาทีหลัง หยุดยืนเอามือกุมเป้า มองผมตาปริบๆ ผมมองนาฬิกาข้อมือบนแขนซ้ายที่แสดงเวลาห้าทุ่มกว่า ก่อนจะสั่งให้มันนั่งลงบนเก้าอี้ฝั่งตรงข้าม นั่ง คุณเมย์จะให้ผมนั่งเก้าอี้ตัวนี้เหรอครับ ไอ้ทัศน์ทำหน้าบื้อๆ ใช้นิ้วชี้ตนเองสลับกับเก้าอี้ เออ นั่งเป็นเพื่อนกูหน่อย เมื่อเห็นว่าผมตอบอย่างนั้น มันก็หย่อนตัวลงเก้าอี้ช้าๆ พยายามทำให้เกิดเสียงน้อยที่สุด สามสิบนาทีต่อมา บอดี้การ์ดหนุ่มนั่งนิ่งเกร็ง มองหน้าผู้เป็นนายอย่างเมธเมธี ยกแก้วดื่มบรั่นดีสีอำพันและถอนหายใจรอบที่ร้อยเห็นจะได้ เขาคิดวิเคราะห์ในใจว่าทั้งที่วันนี้ก็ไม่ได้มีเรื่องให้เครียด ออกไปเที่ยวเล่นทั้งวัน แถมยังไม่ได้เจอ หรือแม้แต่เฉียดเข้าใกล้กับคู่หูคู่กัดอย่างคุณเตชินเลยแม้แต่น้อย แล้วทำไมเจ้านายของเขาถึงได้มานั่งทำคิ้วผูกโบอยู่แบบนี้ คุณเมย์เครียดเรื่องเบื้องบนเหรอครับ เขารวบรวมความกล้าทำลายความเงียบด้วยคำถามที่คิดว่ามีความเป็นไปได้มากที่สุด เรื่องเหตุการณ์วันก่อนถึงจะช่วยเตชินออกมาได้อย่างปลอดภัย แต่ผลกระทบจากการที่เมธเมธีสั่งการให้ใช้เฮลิคอปเตอร์พร้อมกันถึงเจ็ดลำ ก่อให้เกิดปัญหาจุกจิกตามมาพอสมควร เฮ้ย นั่นมันก็เรื่องนึง แต่พ่อกูคงจัดการไปละ คำที่ออกมาจากปากผู้เป็นนายทำให้คิ้วของเขาขยับเข้าหากันอีกครั้ง ถ้าไม่ใช่เรื่องนี้แล้วยังจะมีเรื่องไหนอีก แล้วคุณเมย์คิดมากเรื่องอะไรอยู่ครับ ถึงผมอาจจะช่วยอะไรไม่ได้ แต่ว่า ไอ้ตุลน่ะดิ ผมกระแทกฝ่ามือลงกับโต๊ะ จนคนข้างๆสะดุ้งตัวโยน หลังตรงตัวลอย คุณตุลทำไมเหรอครับ ไอ้ทัศน์ยกตัวขึ้นเล็กน้อย แล้วใช้มือยกเก้าอี้ออกห่างจากผมมากกว่าเดิม วันนี้มันได้เงินมากี่บาท ผมถามเพราะไอ้ทัศน์เป็นคนเอาลอตเตอรี่ไปขึ้นรางวัลให้เองกับมือ มันทำท่านึกและนับนิ้วอยู่พักหนึ่งก่อนจะตอบเสียงใส สองหมื่นครับ เออ มันถูกรางวัลสองหมื่นแต่มันสั่งชุดไปถวายสามแสนห้า พูดแล้วอยากจะร้องไห้ ที่ผมพามันไป ก็เพราะจะเอามันออกจากวงการผ่านเงิน แต่ดูเหมือนจะไม่ได้ช่วยอะไรเลย สามแสนห้า ไอ้ทัศน์ตกใจจนตาแทบถลนออกมา เห็นไหมล่ะ ผิดคำพูดผมซะเมื่อไหร่ว่ารู้ถึงไหน อายถึงนั่น เฮ้ย ผมถอนหายใจรอบที่ร้อยแปดก่อนจะยกแก้วขึ้นดื่ม ด้วยความไม่สบอารมณ์ของผมทำให้เกิดบรรยากาศอึมครึมขึ้นมาอีกครั้ง แล้วผมก็เห็นไอ้ทัศน์มันนั่งนิ่ง พยายามเก็บทรงสุดฤทธิ์แต่ก็ยังหลุดหาวออกมาจนได้ <coughs> ขอโทษครับ <coughs> มันยิ้มเขิน โชว์ฟันขาวที่เรียงกันอย่างเป็นระเบียบ ตาสองข้างกลายเป็นสระอิดูน่ารักน่าเอ็นดู จะว่าไปไอ้ทัศน์มันก็เหมาะเหมือนกันนะเนี่ย จะมองมุมซ้ายก็ดี มุมขวาก็โดน เหมาะกับการเข้าคอลเลกชัน My Love ของผมมาก ไอ้เต้าความรักของพ่อ ไว้เดี๋ยวป๊าป๊าจะหาคู่ให้หนูนะลูก คุณเมย์ยิ้มอะไรเหรอครับ สงสัยผมจะใช้ความคิดเยอะไปหน่อย จนคนตรงหน้าผิดสังเกต อ้อ เปล่า กูแค่สงสัย สงสัย ไอ้ทัศน์ทวนคำทำหน้าจริงจัง ผมจึงกระแอมเสียงเรียกสติตนเอง ใช้สมอง สองร้อย ไอ คิว ที่มี คิดว่าจะพูดอะไรดี คือเข้าใจไหมว่าก่อนหน้านี้ก็แค่ตอบไปแบบไม่ได้ผ่านเซรีบิลัม ตอบให้มันจบๆไปก็แค่นั้น ทำไมมึงถึงมาทำงานให้กูวะ ได้เงินดีเหรอ แต่แลกกับอิสรภาพในการใช้ชีวิตของมึง จะไปไหนตามใจก็ไม่ได้ จะตายวันตายพรุ่งก็ไม่รู้ กูว่ามันไม่คุ้มเลยสักนิดอะ หรือว่ามึงหลวมตัววะ แล้วแบบวงการเนี้ยเข้าแล้วออกไม่ได้ ลาออกเท่ากับตายงี้ปะ ผมเพิ่งนึกออกได้ไงวะเนี่ย นี่ผมกำลังใช้ชีวิตของไอ้เมย์อยู่นี่หว่า ตระกูลมาเฟีย วงการมาเฟีย โอ้ my god ตั้งสติก่อนครับคุณเมย์ แต่แล้วไอ้ทัศน์ก็เรียกผมกลับมาก่อนที่จิตจะฟุ้งซ่านเตลิดไปมากกว่านี้ มันหายใจเข้าแล้วใช้สายตาเอือมระอามองมาที่ผม คุณเมย์จำอะไรไม่ได้เลยเหรอครับ จำ จำอะไรวะ เมื่อเห็นผมส่ายหัวแล้ว มันก็ขยับเก้าอี้เข้ามาใกล้ และเริ่มเล่าเรื่องราวในอดีตให้ผมฟัง ตอนอายุแปดขวบ คุณเมย์ถูกลักพาตัว สิบหกปีก่อนหน้า พวกเราต้องฆ่าเด็กนี่จริงเหรอพี่ มึงขัดคำสั่งนายได้ไหมล่ะ เลิกพูดมาก แล้วรีบขับไปได้ละ เสียงสนทนาระหว่างชายฉกรรจ์ทั้งสอง พูดในขณะที่คิดว่าเด็กตัวเล็กที่นอนอยู่เบาะด้านหลังกำลังสลบไสลไร้สติ แต่ในความจริงไม่ใช่ เมธเมธีเพียงแกล้งแสดงให้พวกเขาเข้าใจอย่างนั้น ในขณะที่รถเคลื่อนตัวเข้าไปในป่าลึกมากขึ้นเรื่อยๆ คนตัวเล็กก็พยายามคิดหาวิธีเอาตัวรอดไปจากสถานการณ์อันตรายที่มีเดิมพันเป็นชีวิตน้อยๆของเขาเอง แม้อยากจะร้องไห้ แต่พอรู้ว่ามันไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้น เขาจึงไม่ทำมัน ด้วยโชคที่ยังมีอยู่มาก ในที่สุดเขาก็คิดแผนการหลบหนีออกมาได้สำเร็จ เมื่ออยู่ๆรถยนต์ก็ดับลงกระทันหัน รถเป็นอะไร ไม่รู้ครับพี่ น้ำมันก็ยังมีอยู่ตั้งครึ่งถังนะ มึงไปดูดิ ชายคนขับรถเปิดประตูออกไปตามคำสั่ง เขาเดินไปเปิดกระโปรงหน้ารถขึ้น มองหาสิ่งผิดปกติอยู่นาน แต่ก็ไม่พบ จนต้องเรียกอีกคนให้ลงไปช่วยดู เมื่อโอกาสทองมาอยู่ตรงหน้า เมธเมธีรีบคว้ามันไว้ เขายกคอขึ้นดู และพบว่าทั้งสองกำลังวุ่นวายอยู่กับการซ่อมรถ โดยมีกระโปรงหน้าที่ถูกยกขึ้น เป็นฉากบังอยู่ มือเล็กเคลื่อนไปปลดล็อกประตูอย่างเงียบเชียบ เขาหลบหนีได้สำเร็จก่อนที่ชายทั้งสองจะรู้ตัวเสียด้วยซ้ำ เมื่อคิดว่าคงหนีมาได้ไกลพอสมควรแล้ว เขาจึงก้มลงหยิบแท่งเหล็กเล็กๆที่บังเอิญตกอยู่แถวนั้นขึ้นมาไขกุญแจมือที่คล้องอยู่ออกมาได้อย่างง่ายดาย กระจอก ปากเล็กยกยิ้มภูมิใจก่อนจะออกเดินต่ออย่างมีความหวัง จนในที่สุดก็มาโผล่ที่กระท่อมโทรมหลังหนึ่ง นายเป็นใครอ่ะ เสียงเล็กแต่ฟังชัดดังขึ้นจากด้านหลัง ทำให้เมธเมธีรีบหันกลับไปด้วยความตกใจ มือขวาซ่อนเหล็กแหลมไว้เตรียมป้องกันตัว เด็ก แต่ภาพตรงหน้ากลับเป็นเพียงเด็กที่ดูอายุน้อยกว่าเขา เนื้อตัวขาวสะอาดสะอ้าน แต่อยู่ภายใต้เสื้อผ้าเก่าซีดที่มีรูเล็กๆอยู่หลายจุด เมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายไม่ได้ตอบอะไร คนตัวเล็กจึงเป็นฝ่ายแนะนำตัวก่อน เราชื่อทน นายหลงทางหรอ หน้าจิ้มลิ้ม เปื้อนรอยยิ้มสดใส ทำใจคนตรงหน้าอ่อนยวบ เมธเมธียิ้มตอบบางๆ พร้อมกับการพยักหน้า อืม หลงกับพี่เลี้ยง แต่อีกเดี๋ยวพวกเขาก็น่าจะหาเจอ คุณตาสอนว่าถ้าหลงป่าให้หาที่ปลอดภัย แล้วให้รออยู่ตรงนั้น รอผู้ใหญ่ตามหา นายรอที่นี่ก็ได้นะ ที่นี่ปลอดภัย มีแค่เรากับตาอยู่กันสองคน เออจริงด้วย นายชื่ออะไร แม้จะพูดมากไปเสียหน่อย แต่ปฏิเสธไม่ได้เลย ว่ารอยยิ้มและเสียงเจือยแจ้วของเด็กน้อยแก้มใสคนนี้ทำให้รู้สึกอบอุ่นและสงบจิตใจได้มาก เขาจึงยอมเดินตามไปนั่งที่แคร่ไม้ใกล้ๆอย่างว่าง่าย เม เม แปลว่าอะไรอ่ะ อย่างเราชื่อทน ตาเป็นคนตั้งให้ ตาบอกว่าเราต้องอดทนและเข้มแข็ง เพราะว่าเรามีกันแค่สองคน แววตาของคนตัวเล็กวูบไหวไปครู่หนึ่ง ก่อนจะกลับมาฉีกยิ้มกว้างอีกครั้ง เหนื่อยไหม เหนื่อย เรื่องอะไร เรายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เดี๋ยวก่อน อย่าเปลี่ยนเรื่องสิ ตกลงเมย์แปลว่าอะไร นะบอกหน่อย สัญญาว่าจะเป็นความลับระหว่างเรา นะ เขาเข้าไปจู่โจมเกาะแขนคนโตกว่า โยกไปมาออดอ้อน เม ไม่รู้สิ คงจะย่อมาจากชื่อจริง พอแม่ฉันมีเพื่อนสนิทอยู่สองคน พวกเธอตั้งครรภ์ในเวลาไล่เลี่ยกัน เพื่อนอีกสองคนที่คลอดก่อน ตั้งชื่อลูกขึ้นต้นด้วยสระเอเหมือนกันด้วยความบังเอิญ แม่ก็เลยตั้งชื่อฉันว่าเม สุดยอด ถึงจะไม่ค่อยเข้าใจก็เถอะ <laughs> เวลาล่วงเลยไปจนตะวันลับฟ้า แต่ก็ไร้ซึ่งวี่แววของผู้คน ไม่ว่าจะร้ายหรือดี เมธเมธีจำใจต้องพักอาศัยอยู่ที่กระท่อมหลังเก่านี้ไปก่อน กลางดึกทุกที่ปกคลุมไปด้วยความมืด ดูเหมือนว่ากระท่อมของสองตาหลานคู่นี้จะอยู่ห่างไกลจากบ้านคนอื่นๆมากพอสมควร เพราะไม่ว่าจะมองไปทางไหนก็มีเพียงความมืดมิดของป่าเขาเพียงเท่านั้น ทำไมนายยังไม่หลับ ไม่ง่วง เมธเมธีเลือกที่จะโกหก พื้นไม้กระดานที่ถูกปูด้วยฟูกเก่าๆ กับผ้าห่มผืนบาง แม้จะง่วงแค่ไหนเขาก็ข่มตานอนไม่ลงจริงๆ แล้วทำไมถึงไม่นอน หนาว ขอกอดได้ไหม ถึงจะแอบตกใจอยู่นิดหน่อย แต่เขาก็ยอมพยักหน้า ทันทีที่ตอบตกลง คนตัวเล็กก็ขยับตัวดุกดิกเข้ามาขดตัวอยู่ใต้ผ้าห่มผืนเดียวกัน เมธเมธีเพิ่งเข้าใจความหมายในตอนนี้ ว่าที่ขอกอดไม่ใช่ขอกอด แต่เป็นขอให้เขากอดต่างหาก อืม ดีขึ้นไหม คนตัวเล็กที่ถูกกอดสั่นหัวงึกงึก เมธเมธียิ้มพลางคิดในใจว่าเด็กยังไงก็ยังคงเป็นเด็กยังวันยังค่ำ ทำไมตายังไม่ขึ้นมาอีกอ่ะ ทนหนาวจะตายแล้ว ดีนะที่มีเมย์อยู่ด้วยเนี่ย ปกติตาเป็นคนกอดเหรอ อืม ลุงเห็นเด็กผู้ชายเดินหลงมาแถวนี้บ้างไหม ตัวประมาณนี้ใช่ไหม เห็นเห็น ฉันให้เขานอนอยู่ด้านบนบ้านนู่น มึงไปเอาตัวมันมา ครับพี่ เดี๋ยวก่อนสิพ่อหนุ่มใจเย็นๆ ค่อยคุยกัน เด็กมันก็แค่หลงทาง ไม่ถึงขั้นต้องลงไม้ลงมือหรอกมั้ง เสียงดังเอะอะทำให้คนตัวเล็กที่เกือบจะผล็อยหลับลืมตาตื่น ไม่ทันที่เมธเมธีจะดึงตัวเอาไว้ เขาก็วิ่งกรูออกไปแล้ว มีใครมาเหรอครับ รอยยิ้มสดใสหุบลงเมื่อพบว่าร่างของคุณตาของเขาล้มฟุบลงพร้อมกับของเหลวสีแดงที่ไหลออกมาเรื่อยๆ เด็กเหี้ยนี่เนี่ยนะ ไม่ใช่ไอเด็กนั่นนี่ครับพี่ พวกเราจะเอายังไงดีครับ เราฆ่าคนไปแล้วด้วยอะ เอายังไงอะปิดปากมันสิวะ ก่อนที่ชายฉกรรจ์ทั้งสองจะได้ลั่นไกก็มีเสียงปืนมาจากอีกฟากหนึ่งทำให้พวกเขาเองที่เป็นฝ่ายลงไปนอนจมกองเลือดแทน คุณหนู คุณหนูครับ เสียงเข้มของบอดี้การ์ดวิ่งเข้ามาใกล้ทำให้เมธเมธีเดินตามออกมาสำรวจ เขาเหลือบมองร่างไร้วิญญาณทั้งสามด้วยสายตาไร้ความรู้สึกก่อนจะหันไปคุยกับคนที่มาใหม่ ช้าจังนะ เมธเมธียืนคุยกับบอดี้การ์ดอยู่หลายประโยค แต่คนข้างๆยังคงยืนค้างอยู่ท่าเดิมราวกับถูกสตาร์ฟเอาไว้ กลับด้วยกันไหม ตา พาคุณตาไปอยู่ในที่ที่สงบสุขกัน ตา เชื่อใจฉัน ตา ฉันจะกอดนายเอง ตั้งแต่นี้ตลอดไป แม่ ตา ตาเป็นอะไร ทำไมตาไม่ตื่น ตาง่วงเหรอ แม่ช่วยตาทนด้วย คนตัวเล็กโผเข้ากอดก่อนจะหลั่งน้ำตาออกมาเป็นสาย เสียงร้องไห้คร่ำครวญดังกึ่งก้องไปทั่วป่า มันคงจะหนักหนามากสำหรับเขา เมธเมธีคิดเช่นนั้น ขณะใช้มือลูบหัวคนตัวเล็กที่สะอื้นอยู่ภายใต้อ้อมแขนของตน สอสอ AUDIO สวัสดีค่ะ เอ่อ ตอนนี้ <laughs> ตอนนี้ค่อนข้างจะ sensitive สักนิดนึงนะคะ จากคำเตือนหน้าคลิปเนาะ คือก่อนจะแบบไปโฟกัสที่ความ sensitive อะ สอสออยากโฟกัสที่ตัวของน้องเมย์เอง ในอายุแปดขวบว่าต้องเจออะไรมาบ้าง <laughs> ถึงได้ยืนมองแบบแบบนิ่งๆ หน้าตาเฉยแล้วแบบไม่มีความตกอกตกใจเลย ยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ